เม
บุญวงศ์ นะครับจุด
จารุเปคิริ สิขาราตาเต จันทาริเค วิมาเนทีเประเท จาคาเมตโรวนา คาเนเคหะวัตุไมเขตโน เต ภุมมาจายันตุเทวาชรา ทาราวิสเมยคา คันธพระนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาธโวเม สุนันโน โต ธรรมสวนการโรอายัมพาทันตา พรหมสวนองค์การโร อายัมพาทันนา ตา เทวสวนองค์การโร อายัมพาทันนา ตา สาธุสาสะเค เทพยดาเจ้าผู้อยู่ในช่อชั้นกามาสวรรค์ กาเมผู้อยู่ในกามาภพจารุเปอนันจังหวัดวงคีรีสิขารัตเตผู้อยู่ในห่วงมหันโนปทุก ขอเขสราคุณเข้าจันทริเคเทพยดาเจ้า ผู้เนืองแน่นอยู่ในอากาศวิมาเน ผู้ทรงสถิตอยู่ในวิมานมหารัตนมนเทียนเทพ ที่ประทับที่เป ผู้ทรงจริงสถิตอยู่ยังก่อแก่งน้อยและก่อแก่งใหญ่รัฐเทเทพยดา ผู้จริงสถิตอยู่ในเรือนร่วงจากคาเม เทพยดาผู้จริงอาศัยในบ้านน้อย และบ้านใหญ่ตาโรนาคาเน เทพยดาผู้จริงสถิตอยู่ในหมู่ไม้พฤกษาสันเคหะวัตุมิเคเต เทพยดาผู้อยู่ในบ้านเรือนโรงไร่และเรือนนา ภุมมาอันเทพยดาเจ้า ผู้อยู่ยังพื้นภูมิภาคจายันตุเทวา ข้าพระพุทธเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงลงมาประชุมสโมสรประชุมช่วยชราธราวิสเมเทพยดา ที่อยู่ในน้ำและบนบกไม่ได้เสมอกัน ยาคาขันทัพพระนาคาชัยแต่คนทัน อีกทั้งพระยายักษานาคราชผู้เป็นใหญ่ ติทันตาสันติเกยัง อีกทั้งพระยาคุทาวาสุกี กินนรกินนรีกุมพีภุมมา อโยธยาเรรับแลมุนีวรวจนัง อีกทั้งพระฤาษีมุนี โยคีพราหมณ์ทุกแห่งหนที่ท่านศักดิ์สิทธิ์ดิษฐิรน